ธรรมดา one go out of business one double A แบบมาแรงแล้วก็ถูกด้วย
อุ้ยแพนด้าที่
นกเท้านกเท้า
อ่าโอเค
แบนเนอร์ แบนเนอร์มาครบเลย
เย้
โอ้ยตาย
ไซเฟ่
นิ่ง <laughs> เหนื่อยแน่นอน
มอสโกไหม
ไม่เอามอสโกไม่เอาคุณแพนด้าเฮี้ยมากมอสโกอ่ะ
ไม่เอามาแคมป์มาเดี๋ยวพี่
ผมยอมเล่นไมอามี่ดีกว่า ถ้าจะเล่นมอสโกอะมันก็เปิดคอร์สแล้วมองว่า
อะไรนะ
พวกมึงมากันยังไง
Whatever
ตาย
อ่าโอเค this one I ต้อง serious นิดหนึ่งนะ ขอโทษนะ แป๊บหนึ่ง
ว่า เพื่ออะไร
อ่า whatever ละ
มาทุกคนซีเรียส
ไปเรียนนะ
จะเล่นอะไรกันวันนี้ปัญหาคือแม่ง
1-6
สไน
แคมป์อ่ะ ผมอยากเอา SMG ไปบู๊อะไรแม่งแคมป์มัน เฮ้ย smoke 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 ดีกว่า smoke smoke คนตีนมัน smoke นี่เนี่ย smoke แล้วผมอ่ะ
โม่ครับแล้วก็ใส่
เดี๋ยวมาก
Team Deathmatch. CIA team, defend our freedom.
โอ้โห แม่งนั่งรอกูเลย <laughs> ผมไม่มี stim ไม่วิ่งเข้าไปเลือดครึ่งหลอดโดนยิงเลย
ดูหมอกเลย
โอ้โห thermal ยังไม่มีเลย
ครับ
เฮ้ยใส่ โอ้
ตายแล้วผม
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ย thermal ยังไม่ได้เลยว้าแม่ง
คุณปาระเบิดตายเลย
We're in the lead.
ว่าไอ้ Banner มันใช้ street camp อยู่ข้างในบ้านระวัง
เอ่อ
อืมเกือบตาย
โอ้ยโอ้โหมันใช้ thermal มันใช้ thermal เปลี่ยน Cobalt เร็วทุกคนเปลี่ยน Cobalt มันใช้ thermal ใช้ระเบิดควันแล้ว Cobalt เลย
เออ
อย่าเอานินจาออกนะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าทุกคนเน้นใส่6 perk แนะนำ
หาที่มัน
Losing the advantage.
อืมมานี่ไง
โหโดนข้างๆยิง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะโหแอบอ๋อหลังนู้นเลย
หม้อ
โอ้มันอยู่หลังรถ
ยึดที่มันนี่มันนะยึดที่มัน
โอ้ในบ้านสองตัวเลยบ้านเราอ่ะ
ชอบมาก
Counter spy plane available for tasking.
มันก็เนี่ย
โอ้มาเพียบเลยอ่ะ
Electronic countermeasures active.
คนนี้แคมป์เก่งมากนะผมบอกเลย โอ้ยผมบุกไปคนเดียวไม่ได้เลยวะ
Counter spy plane fuel reserves
เอาเราเล่น
ฟันเลยสิ
ไม่บุกเหรอ เอาเหรอตอนแรกผมเห็นคนบุกกันเยอะผมก็เลยบุก
โอเคผมเอาอันนั้นมาแล้ว smoke grenade แล้วก็
โยนเลยโยนใกล้เราอ่ะ
ไม่ตาย
โอ้โหเลือดน้อยเฮียพอไม่มี stim แล้ววิ่งเข้าไปไม่ได้เลยวะ
ตาย อันนี้คนจีน
มา กวนตีนหมดอ่ะเอ้ามันเกิดอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
โอ้โหแม่งแคมป์หลังแมป
อ๋อเจ็บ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  อ่า
โอ้
Hostile spy plane established overhead.
โอ้ยอะไร
โอ้ย
มีแต่ควัน
ไหวกันปะเนี่ย
โอ้ควัน
ถ้าไม่ไหวจะได้เลิกโยนสโมกแล้วก็ไป สู้กับมันเอานะ
Air patrol available for tasking.
นั่งแคมป์อยู่หลังป้าย
คุณไปหน้าหลังวะ เปลี่ยนลูกอยู่
ผมวิ่งแล้ว โอ้
ปืนใหญ่อะ
Counter spy plane ready for deployment.
โอ้โหเฮีย สุดๆว่ะทีมนี้
สุดเลยครับที่ผมไม่รู้ผมไม่มี
หลัง
ไม่ต้องออกไปนั่นก็ได้ครับ
คำบรรยายที่จะด่ามันเลย
อะไรกันอยู่หลังป้ายไม่ได้
ไม่อยากชนะไม่ต้องออกไป
อ๋อ
Counter spy plane wait fuel check complete.
ผมไม่รู้จะด่ามันยังไงนะ
Napalm strike inbound.
โอ้ ไปทางไหนไม่ได้สักทางเลย
เชี่ยไม่ตาย
อ้าวในบ้านเรามันมาแล้วอ่ะ
บ้านในบ้าน
ไปยังเฮ้ยในข้างหลัง
เอาข้างบน
อัพ
เฮ้ยข้างหลัง
Enemy air patrol inbound.
Thanks for the work, Maverick 3-4.
เฮ้อ
โอ้โหเฮีย
ตายดิ โอ้ไอ้มันเกิดหลังเรา
ว้า
โอ้โหเฮียแม่งเดินแบบดริฟ
This isn't how we drilled it. Pull it back.
เอออืม
Roger that, Aspen 3.
แถมนะ
Fast mover. Standing by.
เอ้าเชี่ยยิงไม่โดน
เออ
ไม่โผล่มาเลย
โอ้ย อ่าเยอะจัง
Counter spy plane ready for deployment.
โอ้โหโดนว่ะ
Counter spy plane in position. Deploying ECM.
ตอนเนี้ย heart rate ผมแบบสูงสูงสูงสุดๆอ่ะผมไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
Counter spy plane power at 50%.
เฮ้ยตู้ยขวางเยี่ยม
โอ้
No fuss, no fuss.
โอ้ยิงไป40
ผมวิ่งเลย
super motherfucker
ดูมันนั่ง
ดูมันมาให้ยิงเรื่อยๆเลยเว้ย
รออยู่ เนี่ยมันแอบยิงอยู่
เชี่ยมาเล่นแต่อย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้เน็กอย่าไปพูดดิ
มันเกิดใหม่มันก็ มันเกิดใหม่มันก็ยืนรออยู่ตรงนี้
เหรอ